ทุนกับบอกเขาเนื้อนะครับก็จะมัดไปเรา
ครับก็อีกวันครับวันนี้พามาดูเขา
ทางบ้านเขาเนี่ยนะครับก็ได้สมทบนะครับ
หว่านแหหาปลายกยอครับ
ก็พี่น้องที่มาก็ถือเป็นการทำบุญเตะนะครับแล้วก็
เปิดไอขายบัตรแล้วก็เก็บเก็บตังค์แล้วก็เพื่อจะเอาตังค์เข้าหมู่บ้านนะครับ
ได้ของกลับบ้านนะครับได้ป๋านะครับ ใจเย็นๆนะครับ
เรามาลุ้นกันครับวันนี้ว่าจะมีปลาหรือเปล่านะ
ต้องดูปรึกษาหารือไปก่อนนะครับ
สภาพบรรยากาศนะครับ
มีเราก็ช่วยกันไปนะครับอ่าก็ขอแจ้งไปเตะนะครับเป็นขวดเหล้าขวดเบียร์นะครับนะครับ ก็ช่วยดูแลเตะนะครับ เพราะว่าถ้าปีนี้ป่านักป่าหลาย มันปีสองปีนะหาหำจะไม่ต้องกับมาหำนะครับ แต่ช่วยประกองดูแลประตูดูแลเป็นเตะนะครับ แต่แนะนำเป็นนะครับเป็นม้าบางทีบุให้ตีนะครับบุให้ตังลงกันไหนนะครับก็
เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กครับภายในหมู่บ้านนะเนาะ
ช่วยดูแล ประกอบพี่น้องเตะนะครับ
นะครับรถจอดเต็มไปหมดครับตอนนี้
ครับใจเย็นๆนะครับ พ่อแม่พี่น้องตัวล้อนะครับก็อดใจล้อหันนะครับอดใจล้อสักกันนะครับมาเดี๋ยวที่เก้าโมงน้อยๆอยู่นะครับ แต่คงไม่เกินสิบโมงนะครับ ก็ เราเป็นกำลังเดินทางมานะครับกำลังซื้อบัตรกันอยู่นะครับ ครับ ก็จำนะครับที่ตั้งไว้ก็ไม่ต้องไปยกไปย้อตัวนะครับ ก็ขยับง่ายได้แต่ว่าบริไปเอาป่าอย่างตัวนะครับแต่เย็นๆนะครับรอเอาพร้อมกันนะครับ ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลาตัวนะครับ ก็ ว่าเสื้อเขียวนะครับ ฟังกติกาเต้นะครับ เขาตั้งกล้องวงจรปิดไว้แล้วเต้นะครับกล้องโทรศัพท์นะครับ ถ้าใครผิดกฎนะครับหนีละเอานะ นะครับใจเย็นๆนะครับ อดเอากันนะครับขออ่า รอคนเอื้อนก่อนกว้างนะครับปีนี้คือว่าฝนมันตกบ่อยแล้วนะครับ นักหาปลาทั้งนั้นนะครับตีม้านะครับ คนตีอู้อยู่นี่ก็หาบ่จ้าง ยึดจะเป็นโลกเอานะครับนี่ผมหาถึงนะพอตอนมาเล่า เดี๋ยวผมจะไปโลกย่ำไปยิ้มกันใส่งามบางงามก็หู้ นะครับใจเย็นๆนะครับ
ตอนนี้ยังไม่ถึงเวลา
ปรึกษาหารือกันไปนะครับถ้าใกล้ถึงเวลาคณะกรรมการเป็นแจ้งมา
เปิดหาครับก็ เห็นเขาประกาศว่าประมาณสิบ สิบนาฬิกาครับสิบโมงเช้าครับ
ตั้งกองในการจะแจ้งให้ท่านไปประจำที่นะครับ รอฟังอย่างเดียวนะครับ
ก็ต้อง รอกันต่อไปครับ
อดเอาใจเย็นๆนะครับ อดใจน้อยนะครับทำบุญ
ครับสภาพอุปกรณ์ก็อย่างที่ว่าครับหา กันมาทำครับ ยังครับยังไม่ได้ป่าเลย หาไอ้พวกไม้ไผ่มาไม้อะไรมาทำแพครับบางคนก็เป็น ยางในรถยนต์บางคนก็เป็นกระติกครับ บางคนก็ก่อกองไฟไว้ รอย่างปลาครับ ครับตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาแล้วครับ คณะกรรมการเขาบอกให้เตรียมตัวแล้วครับ ก็เดี๋ยวผม จะถ่ายให้ดูครับว่า ปลาจะมีตัวโตหรือว่า ตัวเล็กตัวโตผสมกันครับ จะติดตามให้ดูครับว่าจะมีปลาตัวโตหรือเปล่า ก็ไม่รู้ว่าจะถ่ายให้ดูได้นานขนาดไหนครับเพราะว่าคณะกรรมการเขาเปิดเสียง เพลงตลอดเวลาเหมือนกันครับก็ ตัดไปเป็นบางช่วงๆบ้างครับ เดี๋ยวไปดูเพลงที่ไม่ลิขสิทธิ์เขาก็เขาจะฟ้องเอาครับ พวกยอกับเตรียมตัวกันแล้วครับตอนนี้ บรรยากาศเริ่มแล้วครับ
ครับแต่ เวลาเขาหาปลานะครับก็คือพอโตนะครับก็จะข้างเขา ถึงไล่นะครับ มันอันตรายนะครับน้ำน้ำจะลึกเลยนะครับถึงนี่นะครับ จะได้จะเจอ เจอพอเพื่อนเป็นเจอนะครับเราต้องไปกันนะครับ ครับใจความสามารถเขานะครับตอนนี้นะครับ ใจความสามารถเขานะครับ โอ้แหก็ไล่ไปตรงข้างให้ดูจับ
โอ้วิตวน โอ้เร็วๆอ่ะเร็ว โอ้บ่ได้ซ้ำ เอาเหีย แล้วโอ้วิตเอาเสีย จัดหลวง โอ้นั่นลุงเล็กได้ลูกพี่น้องร้องไห้ลูกนี่นี่นี่ โอ้ โอ้ ได้เราได้กุ้มกาเรา <laughs> โอ้ยวิทย์ออกจากไม่ยัง โอ้ยกปอกแปะ โอ้โอ้โอ้ ป่ามุดหนูซ้ำไอ้ อ้าว ล้ำเลยนั่น โอ้ยรถจำเออเขาจำเขาจำ หนูไอ้ โหนี่หมันนี่ มึงมั้ง โอ้ ไอ้ได้กุมกาละไอ้
ลงยูทูบ
ครับ
มีประธานเรียบร้อยหรอลงยูทูบ
ใช่อยู่ครับ ปลามากันแตกเลยเนาะ
อืม
ปลาหมดแตกใส่อี พ้นหมดพ้นนั่ง
กล้องกล้องนี่สุดกันเลย เป็นปลาจีนนะเนี่ย
โอ้ได้ตัวจะไง ลงไปกลางน้อยลูกประเภท โอ้ ลูกโอ้ มาเร็วลูก ไอ้ฟ้าดอกเห็น เปล่านะ ไม่ได้ไปปากดุมมานั่งได้หรอก ตบมาไม่ถึงก่อนนะ คนที่อู้ไปหรอ กูเลยมึงอยู่จะไม่เตียนกันได้
ป่านี่ไงนะ
คุณได้จะไหลนะโอ้วิทย์เลย
ปลามัน
<laughs>